สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน แดดร่มลมตกนะครับ มีโอกาสได้ทำคลิป ไว้ให้เพื่อนๆดูได้รับชมนะครับ ให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านได้ดูนะครับผม วันนี้ ได้จะได้บอนอีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับ สนนราคาก็ไม่มีราคาหรอกครับ แต่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ เพราะมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ เคยเรียนที่สถาบันเดียวกันคือวิทยาลัยเกษตรกรรมบุรีรัมย์นะครับ เขาเป็นรุ่นรุ่นห้ามั้งผมรุ่นสิบแปดนะครับ แกมารับราชการที่กรุงเทพแล้วแกเกษียณ แกมา หาลูกชายแกที่หมู่ที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับผมนี่แหละครับคนละ บ้านห่างกันสองหลังนี่ เออแกก็ถามว่าคนที่ไหนผมว่าผมคนบุรีรัมย์แกก็บอกแกคนบุรีรัมย์เหมือนกันผมก็สังเขาประโคนชัยเนาะ แกมาเห็นบอนผมที่เลี้ยงผมก็เออก็คุยกันถูกคอนะรุ่นพี่ศิษย์สถาบันเดียวกันนะ แกก็เลยบอกว่าผมมีอยู่ต้นหนึ่งต้นใหญ่มากบอนต้นใหญ่ถามชื่อว่าแกชื่ออะไรแกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าต้นใหญ่มากว่างั้นเดี๋ยวผมจะเอามาให้ <coughs> แกก็ขุดมาให้นะครับหน่อหนึ่งมาใบหนึ่งนะครับ บอนที่แกเอามาให้นี่มีชื่อว่าบอนกระดาษก้านดำนะครับ พูดถึงบอนกระดาษมันจะมีสองสามอย่างนะครับคือบอนกระดาษ ด่าง บอนกระดาษด่างบอนกระดาษก้านดำและ บอนกระดาษดำด่างนะครับ แต่ที่แกเอามาให้นี่ก็เป็นไม้ที่สวยงามนะครับปลูกประดับบ้านสนนราคาก็ไม่มีไม่ไม่แพงหรอกครับผม ชื่อว่าบอนกระดาษก้านดำ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนแกเอามาให้เนี่ยมันเป็นแค่ใบเดียวนะแกก็ใส่ถุงเล็กๆมานะมีใบเดียวกับรากสาม สาม สามรากนะหนึ่งใบกับสามรากนะแกเอามาให้ ตอนนี้ตอนนี้ก็ได้มาประมาณสัก สองไอเดือนหนึ่งแล้วเรามาดู ว่าผมปลูกไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างบอนกระดาษก้านดันนะครับ นี่นะครับทุกท่าน คือบอนกระดาษก้านดำที่รุ่นพี่เขาเอามาให้นะครับมาที่แรกก็จะได้ใบนี้ใบแรกนะครับผม มาใบแรก แล้วก็มาอีกมาได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ แล้วก็ใบที่สามใบที่สอง อีกหนึ่งหลอดกำลังกกำลังมานะครับผม ก็เป็นบอนที่สวยงามนะครับรูปทรงเขาว่าต้นใหญ่ต้นโต เป็นรูปทรงที่สวยงามอืมหามาปลูกประดับบ้านนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับผม ราคาอาจจะมีแต่ว่าอยู่หลักร้อยนะครับไม่ใช่ถึงหลักพัน นี่นะครับนี่ใบแรกมันมา อย่าไม่ตัดทิ้งให้รอได้สักใบหน่อย นี่นะครับ บอนกระดาษก้านดำ สนนราคาก็ไม่แพงนะครับ แต่คุณค่าทางจิตใจของคนที่ให้และคนที่รับ มันมีดีต่อกันครับผม สวยมากๆครับเป็นไม้ที่โตเร็วมากเลยฮะนี่ โตเร็วมากๆเลย ใครอยากไปหามาเลี้ยงหามาปลูกไว้ ได้ดูครับ นี่พอจะสักพักหนึ่งให้มันโตผมจะหาบล็อกลงดินให้เขา ให้เขาต้นโตๆเลย โอเคนะครับทุกท่านถ้าติดตามรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ บอนกระดาษก้านดำ